ลุ้นกันอีกเช่นเคย โอ้ สุดยอด สวยครับ หลังนี้ โอเค โอ้เข้ามากินปลานิลครับ สงสัยเราไม่ต้องเอาปลาน้อยออกแล้วครับ ต้องหักเหงือก แต้มแรกครับ มาแล้ว ตัวที่สองครับ สองแต้มครับหลังเดียวเยี่ยมไป